ว่าอะไรนะเมื่อกี้ ว่าอะไรนะ
ไอ้ที่นี่ก็ขยันป่ากูจังเลย
ว่าอะไรนะ
มึงมามึงมามึงมา ป่ากูจังเลย
เนี่ยไอกระบะน้ำเงินข้างหน้า
กูเบาแล้ว
เบาคืออะไรวะอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อะไรเพื่อน
โอ้ยโอ้ย เออ
เ
ไอ้เจมรถไอ้เจม เบรกกูเบรกแล้วกูเบรกแล้ว โอเคเพื่อนผมกลับมาได้เพื่อนผมกลับมาได้
อะไรอ่ะ ว่า เออกลับมาอยู่ได้
เอ อเพื่อนผมกลับมาได้ครับ
อยู่ ฮะมันไม่ลื่นมันยูซูดมันรถ เนี่ยมอเตอร์ซูซาซิซาโอ้ยรถเก๋งโอ้ยรถเก๋งโอ้ย
ไปไหนแล้วนะ
เออ
โอ้ย
อย่าหา
โอ้ย
เออ เออ ไอ้คิดลงไปกบเลย
กูจะตายแล้วไอ้เจ๊ ไอ้เหี้ยรถแม่งแรงด้วยเสียงจริงว่ะ
คุณ
อะไรจะเงี้ย พังวะนะ
อ๋อแล้วเราสั่งการด้วยเสียง
อ๋อ
ถ้ากรีดนี่คือความ
อ๋อระบบแจ้งเตือน
แจ้งเตือน
เฮ้ยรอไปกันแล้วเพื่อน เฮ้ยอย่าเซฟ เบรก
วันนี้เพื่อนโอ้ย
โอ้ย
ปกติ
โอเค เบาแล้ว
อย่าเบรกนะอย่าเบรกนะ
อย่าเบรกอย่าเบรกนะ ไม่ต้องเข้าใจรถใหญ่เจ๊
เก็บทุกคันเลยเฮีย
โอ้ย
ไม่ได้เจอนานเนี่ย เก็บทุกคะแนนเลยใช่เลย
ไปไหนอีกแล้วนะ
ชนไม่ซ้ำเพราะจำไม่ได้
ล้อพังอย่างมึง
คิดมากคิดมากคิดมากต่อ
มึงไปตั้งศูนย์ล้อให้เจ๊ รถ10 ล้อแดกอีก กูจมแล้วเพื่อน
กูก็จมเหมือนกันเพื่อนจมกำแพงเลยเพื่อน
กูก็จมอ้าว ไอ้ไปไม่บอกไม่กล่าวเลย อ้าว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 ไอ้สัตว์ดิ อ้าวไอ้สัตว์ดิ เอาไปไหนแล้ววะน่ะ
เสียงกูกลับมาไอ้สัตว์ อ้าว ว้าย
มันกระเด็นกระดอนไปไหนวะน่ะ
โอ้ ตกไปเลยเหี้ย
เรียบร้อย
เนี่ยมันมือเขา
โอ้ยเจ๊ไปเว้ย อุ้ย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 
ไม่โดนไอ้
อย่าพี่โดนปาดหน้ามาเยอะไอ้น้อง ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก
ที่แท้ละกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บโอ้ยติดกำแพงกับพิษอ่ะ
ความที่หอมไหมน้อง
โอ้ยเหม็นเอาเฮ้ยเจ๊มาหากูอีกแล้วโอ้ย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 มันไปไหนวะน่ะ
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนโอเค
นี่ไงพังอีกแล้วรถมึง
เฮ้ยคิดมาก พังคืออะไรวะ
นี่ไงขับเอียง
ไปเลย
นี่ไง
อ้าว
ว่าไงเพื่อน
สวัสดีเพื่อน
ที่หวันดมเลยเป่าเจมเป่าเป่า เดี๋ยวซุปมาม่าอะไรสัตว์
ยังตียา
ค วันมึงเต็มหน้าจอกูเลยเนี่ย
ยา ตาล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 าอ้าว
อะไรวะน่ะ
รถเหมือนเครื่องบินเลย
ไปไม่ถึงไหน โอ้ยอยากโดนจี้ตูดวะ
เอาทะลุไปเลยละกัน ไปเลยเพื่อน
ว่าไงเพื่อน
ตอนนี้ ตีตูดไปล่ะ ไปเลยเหี้ย
เฮียกูลบคุยมึง
โอ้
เดี๋ยว
เอ๊
บอกเบรกล้อลากเลย
โดนแค้นเครื่องโกรธชนกูทำไม ไอ้โอ้ย
นี่ไง
เอ้าเหี้ย
ไปตกเอง
เพื่อนกูหายไปไหนวะ
กูจมไม้แล้วเจ๊เฮ้ย
กูมาจมเพื่อน
จมไม้แล้วเพื่อนเอาไปไหนวะน่ะ
เอ้าเหี้ยทะลุ กูไหนเนี่ยเหี้ย อ๋อ
จมละรถกูจมแล้วเพื่อน
แล้วกูก็จะจมแล้วเพื่อน
จมไหม
จมกับรถไอ้เหี้
ที่เดิมเลย
ย เนี่ยจมไปแล้วเป็นไง บอกแล้วแล้วกูก็จะจมเหมือนกันเพื่อน
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บโอ้ยความเพื่อนช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยกูตกตำแหน่งเดียวกับมึงเลย
ไอ้เหี้ยคิดเอาไง ไอ้ นี่แหละไอ้สัตว์นี่ไอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยัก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 ไม่อยู่แล้ว
เออ
วายวายชี้วาย ฉันวายวาย
โอ้ยเจ็บโอ้ย เจมส์เจมส์เจมส์ โอ้ย
ว่าอะไรนะเมื่อกี้ ว่าอะไรนะ
ไอ้ที่นี่ก็ขยันปาดกูจังเลย
ว่าอะไรนะ
มึงมามึงมามึงมา ปาดกูจังเลย
อะไรอ่ะ
ชอนกูเหรอ ไอ้ยังไม่ทัน ปล่อยให้มันตายด้วยฝีมือมันเองไปไหนแล้ววะน่า เฮ้ยขวาก็ไปไม่ได้ตายก็ติดเพื่อน มาครับ เฮ้ยมุมนี้ก็ดูดีนะเนี่ยทำเป็นเล่น
ใช่ แต่ดูยากหน่อย
ไหวเปล่าวะน้อง เฮ้ยอะไรตบกูวะ
ไอสัตว์ตบกูพ่อมึงอะ อุ้ยที่นิ่งเลย อีบ้า อีบ้า
อุ้ยเหี้ยเราเต็มเลย โอ้ยความโอ้ย โอ้ยขอทะลุสะพานเดี๋ยวใครไม่แบบว่า โอ้ย
ไม่เป็นไร
แต่กูกลับมาว่ะ
This is not the world.